กระเป๋าวันเสาร์ค่ะแม่ธูปเทียนไฟฟ้าใช่ไหมคะใช่ค่ะอ่าเออขอชิเซิ่งกันกับไฟฟ้าไอ้ไฟฟ้าพะนะเบิ่งว่าที่นี่ขอชิเซิ่งกันแม่ขาเลขเนี้ยเป็นตัวเลขที่หนูชอบเป็นตัวเลขที่หนูท้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนูไม่รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาหรือไม่มาแต่เลขเนี้ยหนูบอกเลยว่าหนูท้าท่านและมันมาชนกับเลขห้องหนู
กอดกัน อีพวก
นะคะแม่ขามันมาชนกับเลขห้องหนูผิดถูกหนูขออภัยนะคะแม่ผิดถูกหนูขออภัยหนูเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้หนูให้สามตัวตรงพร้อมหรือยังคะใครพร้อมพิมพ์พร้อมขึ้นมาค่ะนะคะใครที่บูชาสินค้ากับหนูวัตถุมงคลกับหนูเข้ากลุ่มกับหนูนะคะไปอยู่ในห้องกับหนูและเดินทางบุญไปด้วยกันนะคะและเดินทางบุญไปด้วยกันและสร้างบุญบารมีไปด้วยกันวันนี้ผิดพลาดประการใดเหนื่อยหนูเข้าใจแต่วันพรุ่งนี้ชีวิตคุณต้องดีกว่าเดิมด้วยบุญบารมีที่เราตั้งใจทำสะสมกันมาขอบคุณที่รักและเมตตาอาจารย์แม่และอาจารย์ต้นแต่เราจะสอนลูกศิษย์ของเราในทางที่ดีและพาลูกศิษย์ของเราไปในทางที่ดีเท่านั้น
เจ้าสิไปเมืองข่าวแล้ว
นะคะนะคะพร้อมค่ะเดี๋ยวเราจะได้อ่ะพร้อมขึ้นมาค่ะเพจน้องคาเมลคาเมลให้โชคเงินล้านค่ะเพจน้องคาเมลคาเมลให้โชคเงินล้านแข่งมาเลยค่ะหัวใจรัวๆรัวมาขึ้นพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยค่ะเพจอาจารย์ต้นทำนายฝันแม่นพิมพ์พร้อมขึ้นมาหัวใจรัวๆมาค่ะหนูจะให้เลขไปเซิงกันนะคะเพราะฉะนั้นแม่อยากเซิงบนเซิงล่างจัดได้เลยนะคะหนูให้สามตัวบนไปก่อนส่วนจะบวกออกมาเป็นสองตัวล่างจัดได้เลย หนูจะเขียนได้ไหมคะเอออย่างนี้ได้ปะ
อืมได้
เออเขียนใส่ตัวเลข
กระดาษมีไหม
บอบอบอเขียนใส่มือถือเอานี่
ฉันให้ไม่ถือเลย
เจ้าว่าข่อยมากตัวได้เอา
อืม
เจ้าว่าข่อยมากตัวได้เอา
มีผัวแล้วเด้
อืม
มีผัวแล้ว
สร้างเจ้าแล้ว อ่ะ
เดี๋ยวให้ผู้ไปหาผู้ใดอีก
อ่ะนะคะแม่ อ่ะ อ่ะมา ข่อยบวกได้แล้วข่อยเสื่องกันแล้วพ่อม นะคะมุนอุยปุยแล้วข่อยบอกเลย เอาเพจได้ก่อน เอาเพจได้ก่อนได้ค่ะทักหาน้องแอดมินนะคะพรุ่งนี้น้องแอดมินตอบแปดโมงครึ่งแม่อย่าด่าแอดมินหนูเด้อแอดมินหนูน่ารักแอดมินหนูน่ารักทุกอย่างตามอาจารย์แม่สั่งอย่าด่าแอดมินหนู
ยังเป็นอ่ะ เอ๊ะทีนี้ไม่แล้ว
นะคะอ่ะหนูขอเอาเพจนี้ก่อนนะคะเพจน้องคาเมลคาเมลให้โชคเงินล้านค่ะแคปนะคะตัวเลขที่หนูชอบ ตัวเลขที่หนูชอบ สามตัวตรงสามตัวบนออมสินธกสฟันหนึ่งฟันสองฟันสี่ นะคะเลขเซิงเซิงกันแม่หนูเซิงกันให้พร้อมเด้อเพราะงวดที่แล้วเลขหนูเซิงกัน แม่หนูเซิงกันหนักๆหนูออกให้เลยสามหกค่ะ แม่เลขเซิงกันนะคะแม่เลขล่างฟันสามหกเลขบนฟันหนึ่งสองสี่ค่ะ อืมโอเคนะคะผ่านนะคะอ่ามาเบิ่งคนสวยก่อนนะคะทันไหมคะพิมพ์มา ค่ะนะคะพิมพ์มาเลยค่ะอ่าครบห้าร้อยมาตามสัญญา แม่คะอ่ะเดี๋ยวจะว่าหนูไม่ให้ทะไม่ให้แม่คะหนูฟันสามตัวบนหนึ่งสองสี่ค่ะหนูฟันสามตัวบนหนึ่งสองสี่ค่ะนะคะสองหนึ่งสองสี่ค่ะแม่สองหนึ่งสองสี่สามตัวบนค่ะส่วนเลขสามตัวหนูฟันเลยค่ะหนูบวกแล้วหนูเซิงกันให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะว่าหนูไม่เซิงกัน
ให้ตัวกันหนึ่งสองด้วย
นะคะอ๋อ เพิ่นจะต้องไปเอาอยู่แล้วเพิ่นต้องตัดเพิ่นต้องตัดหนึ่งสองหนึ่งสี่สองสี่อยู่แหม่เลขเลขบนแหม่
บอก เดี๋ยว
ส่วน
ที่บอกให้ฟัง
บ่บ่บ่ให้เพิ่นเห็นพ่อแค่นี้ล่ะข่อยสิเว้าสู่ฟังหมู่เจ้าสิได้เห็นภาพชัดสามตัวบนข่อยหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่นี่หมู่เจ้าต้องตัดเป็นหนึ่งสองหนึ่งสี่ฟันหนึ่งฟันสองฟันสี่หมายถึงวิ่งสองวิ่งวิ่งวิ่งหนึ่งวิ่งสองวิ่งสี่ถูกต้องปะคะนะคะส่วนเลขล่างข่อยบอกเลยข่อยคีกันไว้ให้หมู่เจ้าแล้วคือข่อยเซิ่งกันไว้ให้แล้วคือหนึ่งบวกสองเป็นสาม สองบวกสี่เป็นหก
อ๋อให้บอกว่า
อ้าวเมื่อกี้งวดเมื่อกี้นั่นกูฟันศูนย์ห้าบวกสองกูยังเซิ่งกันออกเป็นเจ็ดเพราะฉะนั้นงวดนี้กูก็เซิ่งกันไว้รอ
ไม่ว่า หนึ่งหกบ่
อืมแม่นป่ะพี่น้อง อ่ะ เอาขัดอ่ะบนแน่นอนนะ อ่ะ
ฉลาดเลย
สามตัวบนหนูให้แล้วแม่ เอาพิมพ์สามตัวบนให้แม่แล้วเนี่ยเราบ่ทัน พิมพ์สามตัวบนให้เพื่อนนะจ้าแล้วทีนี้เขาจะไปนอนแล้วได้ปะค่ะนะคะฝนตกเราก็ต้องไปกบเพลิงกันค่ะยังวันเนี่ย รอสามตัวบนแม่จ้าหนูให้แล้วสามตัวบนแม่พิมพ์ขึ้นสามตัวบนให้คุณแม่นะค่ะ อ่ะโอเคตามนี้เด้อค่ะเด้อไปหารางวัล lottery ไปหาเลขท้ายอ่าเลขหน้าเลขหลัง นะคะเลขท้ายเลขหน้าหรือใครจะเอาเอาห้าตัวเนี่ยไปรวมกันแล้วเป็นรางวัล lottery เลยหนูก็ไม่ได้ว่านะเป็นรางวัลหกตัวเลยหนูก็ไม่ได้ว่า เออใครจะเติมห้าก็ได้ไม่ได้ว่าเด้อนะคะแม่อ่ะหนูเซิงกันให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะว่าเลขหนูไม่เซิงกันถ้าหวยออกแล้วช่วยมายืนยันให้หนูด้วยว่าหวยหนูเซิงกันแล้ว
ผู้ใดกดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อ
อ่า ขอบคุณมากๆเลยหนูจะไม่ดึกแล้วนะคะเพราะว่าทุกคนจะต้องไปสวดมนต์และอาจารย์ต้นจะต้องพักผ่อนพรุ่งนี้อาจารย์แม่ก็ยังจะต้องไปที่วัดแขกแต่เช้าเพราะฉะนั้นการเดินทางสายบุญของหนูอาจจะลำบากหน่อยนิดนึงเถียงกันด่ากันบ้างอะไรบ้างแต่หนูเรื่องของการสร้างบุญอย่าลืมสามหกสามเก้า เด้อสามหกสามเก้าเด้อทีรักหกกับเก้าตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมตีลังกานะคะเราต้องต้องมีการตีลังกานะคะเดี๋ยวจะว่าหนูไม่บอกขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามหากมีการผิดพลาดประการใดหรือหากมีการล็อกเลขหรือปู่เข้าฝันหนูวันนั้นจะเจอกับหนูอีกครั้งหนึ่ง ในไลฟ์สดก่อนวันหวยออกโอเคไหมคะอันนี้หนูให้ไปซื้อ lottery แค่คนละหนึ่งใบสองใบและสามใบเต็มที่นะคะเนาะนะคะอย่าไปซีเรียสอาจารย์แม่กินข้าวหนักมากแต่หุ่นอาจารย์แม่ปังมากอาจารย์แม่มีของดีแต่ยังไม่บอกว่ามันยังไม่ออกมา
เดี๋ยวฟัง ก่อนไปเสี่ยงเซียมซี่ ไปเฮ็ดบุญแหละไปเสี่ยงที่บอกฟังเด้อ อันนี้ผู้ใดแคปท่านนี่ข่อยบอกเนี่ย ข่อยก็ทึ่งขี้มูกเลย
บอบอพอแล้ว
วัดที่นี่มาอีกวัดหนึ่งครับมาวัดวัดอย่างวัดหลวงพี่แซมก็เลยไปหยอดตู้
ไทยออมสินฮานอยจ้ะเอ้ยไทยออมสินรัฐบาล
นี่ครับ นี่
เฮ้ยไทยออมสินธกสบ่ผิด
ผมไปเสี่ยงนี่ครับได้นี่นี่ครับไปเสี่ยงเลย นะครับ
ชีวิตผัวเมีย
อันตัวแดงนี่
ให้เบิ่งให้มันครบเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเพิ่นบ่ได้
มึงเนี่ย มุเจ้าเห็นเป็นเลขใด นะครับไป ซี เอ็ม ซี อีกวันหนึ่งได้หนึ่งสองมาวันนี้ครับหลวงพี่แซมเห็นไหมครับ ได้เลขอย่างน้อยเห็นบ่อันเลขศูนย์เลขสองสี่อย่างนี่มึงเอา ข่อยก็เลยว่ามันเลขทะเบียนรถที่ถึกส้นบางงวดว่าหันวันพระก็เลยว่ามันบ่ออกก็จริงแต่ว่าไปตามงวดนี้ ไปตามหวดสามงวดเลย
แต่ไปเฮ็ดบุญก็ยังลงสิบสองวัดเจ้าบอกเอารถนะ อีหลีเราลงเอาให้ได้สิบสองวัด
แต่สุดท้าย บ่หัวดีใจสิบสองสิบสามแล้วแต่ ก็เลยว่า ปูก็เลยอธิษฐานว่ามื้อนี้ไม่เห็นบุญเด้อนะครับเข้าไปว่าหอดวันไอ้วันหลวงพี่แซมกับคำแล้วเนาะประมาณจังโมงสี่โมง
สี่โมงจะเฮ็ดบุญแล้วหาโมงหิวข้าวกระดอกกระเดียบ่พาข้อยกินข้าว
วัดเงียบครับ ก็เลยอธิษฐานไป ได้ยินว่าอีหยังก็เร็วๆมากแหละนะครับเด็กน้อย ตอนที่ยางมา ก็เลยว่าอีหยังก็ มันมันบอกว่าเนี่ย แม่เขาถามว่ามาเด็กตัวไหนมาเข้าหูเจ้าของพอดีเด้เออนะครับเด็กน้อยมันบอกหนึ่งสอง เฮ้ยมันตรงกับเลขเจ้าของเซียมซี่นี่มาพอดีเลย มันบังเอิญครับไปเสี่ยงได้หนึ่งสองกับสองหนึ่ง
เราค่อยๆเพิ่นก็ได้ยินดอก
เสียงแห้ง
อืม
ผมก็บอกหัวเด้อแต่ว่าผมบอกว่าผมไม่ได้ให้หลายตัว
เล่ามักพี่น้องคือเล่ามักเนาะเล่ามักหนึ่งสองคือหนึ่งสองอ่ะนะพี่น้องนะมักเล่ามัก
มันมีจำได้ไหมตอนที่เราไป ไปไปยาซีที่วัด ที่อุดรอ่ะ
โอ้กูสิจำได้บ่ปะนะ
บอเจะของได้หนึ่งแปดแหม่
เลขกวงวดตองงวดเนาะ
ปะปาได้หนึ่งหกแหม่แล้วมันออกมานั้นหนึ่งเก้าแหม่
อ๋อ เออสมน้ำหนาโลดเลขตีลังกาปะเนี่ย
เออ ก็เลยว่าหนึ่งสองเจ็ดสองมันตัวเดียวกัน
อืมอืมอืม
ก็เลยที่บอกเพื่อนฟัง
นี่ล่ะคอยก็อยากหัวตรงนี้แหละอยู่ดีๆก็พาคอยไปตากฝน
บางคนบอกว่าอาจารย์บอกแต่หนึ่งสองแต่ว่าเจ็ดสองคือบ่บอก
ฝนแห้งแห้งลมก็แห้ง
หนึ่งสองเจ็ดสองมันตัวเดียวกันเด้ ผมบ่หัวมูเจ้ามาบอกเจ็ดสองหนึ่งสอง
คุณแม่ดารารัตน์ไม่เห็นอะไรจ๊ะไม่เห็นเลขหนูเหรอ
อืม
บนบนหนูฟันหนึ่งสองสี่ค่ะล่างหนูฟันสามหกค่ะสามหกสามเก้าค่ะนะจ๊ะแม่บนหนูฟันหนึ่งสามหนึ่งสามสี่ค่ะแม่ล่างหนูฟันสาม
ก็เลยลองว่าไปซื้อ lottery มึง
ค่ะเป็นเลขที่หนูบวกและหนูเซิงกันให้เรียบร้อยค่ะเพราะงวดที่แล้วเลขหนูมันเซิงกันหนูวันนี้หนูก็เซิงให้เลยนะคะก็เป็นเลขที่หนูชอบเพราะว่าเป็นเลขรถของหนู
อ่ะ มีคนถามผมมาว่า
อันนี้จะหมดแล้วนี่ ซี เอฟ ร้อย ซี เอฟ ร้อยเก้าเก้านี้ก็จะหมดแล้ว
อันนี้จะหมดแล้วนะครับมียี่สิบห้าชุดนะ
มียี่สิบห้าชุดคุณอย่าเอาไปขายดูหลายมันเหมือนจะบ่มีสูง
นะครับ อันนี้จะได้เหรียญองค์ปู่เวทนะครับเห็นไหมครับจะได้เหรียญปู่เวทได้ธูปปู่เวทแล้วก็ได้ยันปู่เวทด้วยอันนี้ผมจุดนะครับใครที่ศรัทธานะครับวันนี้ไปวัดเมื่อวานไปวัด สมานมาก็ไปขอพรปู่เวทนะครับแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ลูกหลานที่ได้แผ่นนี้ไปไปจุดธูปแล้วก็ขอให้เป็นดวงของตัวเองเท่าไหร่ค่าหนึ่งเก้าเก้าใครจะเอากี่ชุดทักมาเลยนะ นะครับอันนี้นะจะได้เหรียญด้วยนี่ครับเห็นไหมครับ เหลียวเห็นมั้เนาะนี่ตาดีวะนี่
พิจารณา lottery นะคะเผื่อได้หาได้นะคะเป็นเลขหน้าได้เป็นเลขหลังได้นะคะและขอให้โดนรางวัลแจ็คพอตนะคะ
มีทูมียันมีแบบนี้ครับเท่าไหร่ครับหนึ่งเก้าเก้าค่ะ
อ่า อ่าอันนี้มีให้หนึ่งร้อยเก้าเก้า
จะได้สามชิ้นนะครับได้เหรียญปูเวศ
ขอให้มันไปถึงก่อนวันหวยออกแล้วก็จุดวันหวยออกแล้วก็ลองเอาของตัวเองไปด้วยนะคะ
ลองมึงคำฮะเทียเขาอธิษฐานแล้ว
จริง นะคะ
แล้วมันมีเลข
ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เลขคันมีหนึ่งสองเจ็ดสองเนี่ยคือให้ตัดเอาเลยนะครับหนึ่งสองเจ็ดสองนี่ตัดเอาเลย
อืม ใช่ ใช่
จำในเด้อว่าแม่นว่าผมบอกแล้วจำไม่ได้บัดพ่อไกลๆมือ
เนี่ยเนี่ยส่วนมากเวลาส่วนมากหวยจะออกช่วงที่ที่เราพูดกันแบบนี้แล้วทุกคนไม่ได้จด แล้วทุกคนจะบอกว่าหนูไม่ได้แคปไว้ค่ะแม่แต่พวกแม่นั่งไล่สดน้ำกันอยู่
เสียง เออคล้ายๆเกี่ยวก่อน เมียพี่พรหนึ่งสองเจ็ดสองนี่บางคนนี่บ่ดี
อืม อีหลี
นะครับเออ
อ่า
ผมยังว่าเอ้าบางคนเนี่ยสายตาไม่ดีค่ะ
พี่นางสายตาบดีพะนะ
<laughs> เนี่ย
นี่เจะเห็นบทูบ
เป็นถูกปูเวทหนึ่งแทง
แล้วก็บัตร
เหรียญปูเวทแล้วก็ยัน
ยันเพิ่น
แล้วก็คาถาวิธีการไหว้
เออ
ของคนข้างหลังวิธีการไหว้ที่ถูกต้อง
ตอนแรกอะตอนแรกอะหนูก็ยังไม่ได้บอก